สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะจ้า กับคนบ้านนาพาเพลินนะจ้าเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้าเด้อ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุคนและ FC ไทยและต่างประเทศด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้ก็วันออกพรรษาวันปวารณา ตอนนี้ก็ นั่งถ่าพระลงอุโบสถเด้อจ้าเด้อตอนนี้ พี่น้องสุผู้สุคนก็นั่งถ่าพระเพิ่นลงจากอุโบสถเด้อจ้า เพิ่นสิตักบาตรอาหารแห้งเด้อจ้านี่ มาเด้อจ้านี่ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ วันหาภาวนาตอนนี้ก็ถ่าพระลงมาเด้อจ้า มาจ้า มาเด้อมาชมบรรยากาศในการตักบาตร มื้อนี้เด้อจ้าเด้อ
ไปไหนมาใหม่มาแต่ไสมาใหม่
คุณยินฮัลโหล ขออนุญาตถ่ายด้วยจ้า อย่างละป้า ตอนนี้น้ำก็ท่วมมาถึงหน้าวัดแล้วเด้อจ้า อุบ่แม่นหน้าวัดหน้าโบสถ์เด้อจ้า นี่เด้อจ้า อุโบสถเด้อจ้า ตอนนี้เขาสิฝังลูกนิมิตช่วงเดือนเมษาเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้เด้อจ้าบรรยากาศน้ำท่วมเด้อจ้านี่ ท่วมมาฮอดหน้าโบสถ์แล้วเด้อจ้านี่ นี่เบิ่งเด้อจ้านี่ ท่วมบักอย่างแรงเลยเด้อจ้านี่แต่น้ำขึ้นยังเรื่อยๆอยู่จ้านี่ โบสถ์ก็สวยงามสง่างามเด้อจ้าเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาตักบาตรเทโวนำกันเด้อจ้า
ยึดมั่นในขันธ์
เจ้า มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อจ้า
วันพรุ่งนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลก
ตักบาตรเทโวเด้อจ้าเด้ อ
ก็มันจะมีคนเห็น มันจะมีคนนั่งก็
มาเด้อจ้า
แล้วแต่
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะจ้ามื้อนี้
คนที่ไม่รู้เรื่องวันพรุ่งนี้พระพุทธเจ้าเปิดโลกเป็นต้นไป
ตักบาตรเทโว
รู้แต่ว่า
ตักบาตรเทโววันออกพรรษาเด้อจ้า
ซึ่งมันเป็นการโง่เลย ความรู้จริงในโลก
นี่กับบรรยากาศในการตักบาตรเทโวเด้อจ้าเด้อ
ตรงนี้เราจะรู้ธรรมะ ที่ ได้ดวงธรรม20,000โลก ได้ แล้วก็จะได้ สังขาร ความนั่นความเกิดขึ้นที่ เป็นต้น ให้รู้เรื่องเราได้ดี
จ้าสำหรับมื้อนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้จ้าจ้าเด้อก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนไทยและต่างประเทศ ที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้าเนาะ ขอให้พี่น้องๆสุผู้สุคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้า